ปืนติด ปลาหันข้าง ต้นคอ จัดเลยอ้าวโอ้สะบัดอย่างแรง คนละตัวครับ วันนี้เป็ดนักล่าขึ้นมา นั่งห้างเจอปลาชะโดจับคู่ ตอนนี้ เล็งปืนไว้ที่ หลุมที่มีกระป๋องน้ำ เรียงกัน3ใบหลุมเดิม ที่เคยยิง ลงคลิปบ่อยๆ เป็น มุมหรือว่าเป็น พิกัดที่ ปลาชะโดนะปลาชะโด จะว่ายออกมาจาก พงกอหญ้าที่เป็ดนักล่าสร้างขึ้น เพื่อที่จะออกมาจิบ จุดเดียวหลักๆเลยเล็งไว้ตรงนี้ โอกาสพลาดยาก มาชมกันครับ ยิงได้นัดเดียว เป็นไร โอ้เดี๋ยว ปืนติด ปืนมีปัญหาครับปืนติด ไม่ได้ยิงหลายวัน <laughs> ปืนติด ไปแล้วหนึ่งตัวแล้ว นัดเดียวปลาหันข้าง เข้าที่ต้นคอ มีปลาเล็กตอด เป็ดนักล่าไม่รอนะครับ ไม่รอเลือกซ้ายเลือกขวาเลือก ผู้เลือกตัวเมียแล้วตอนนี้เพราะว่า มีประสบการณ์ในคลิปก่อนๆ เลือกนานไป จนสุดท้ายแล้วยิงปลาผิด เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนแนวปฏิบัติใหม่ เอาเป็นว่า ตัวไหนขึ้นสวยหันหลังจัดเลย ตัวนี้หันข้าง แต่ก็เป็นมุมที่ขึ้นช้านะครับ มีโอกาสได้เล็ง ทำแต้มนิ่งๆเลย จัดไปเม็ดเดียว วันนี้เอา ลูเกอร์ 10/22 มายิง ตอนปีนขึ้นบันได สังเกตเห็นแล้วว่ามีปลาชะโดขึ้นจิบ2ตัว จังหวะเมฆเยอะนะครับวันนี้เพิ่งจะฝนตกหนักผ่านไปเมื่อ 3-4 วัน เป็ดนักล่าก็เลยไม่มาขึ้นห้าง ปริมาณน้ำที่เติมลงมาในเขื่อนทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นนิดหน่อย เงาดำๆครับ ใต้น้ำลึกลงไปวันนี้น้ำไม่ค่อยใส แต่เห็นมีเงาดำๆอ๋อแดดมาแล้ว แดดมาอย่างแจ่มเลย ตรงนั้นมีฟองอากาศ ชะโดตัวที่เป็ดนักล่า จัดลงไปเม็ดแรกน่าจะจมอยู่ตรงนั้นครับ มีฟองอากาศขึ้น สวยชัดเลยนี่เงาใต้น้ำ ปลาหันข้าง สะบัดอย่างแรง แต่มีฟองอากาศอยู่ตรงนั้น นั่น โอ้โห อุ้ย โอ้โห ปลาปักอย่างแรงเลยนะเนี่ย ปล่อยไป2 เม็ดแต่ว่า น่าจะโดนแค่เม็ดเดียวโอ้โห นี่ หญ้าขาด หญ้าใต้น้ำโอ้นี่ฟองอากาศมานี่แล้ว โอ้อาจต้องมีซ้ำครับ อาจจะต้องมีซ้ำ แต่นัดแรกโดนสวยๆเลยแหละเมื่อกี้ นัดแรกโดนสวยๆเลยแหละ โอ้ รุนแรง รุนแรงระทึก ก็โดยส่วนใหญ่เนาะ การยิงปลาชะโด สมาชิกหรือว่า สายล่าด้วยกันเขาก็จะใช้ CZ ยิง ก็ยิงนัดเดียวกันทั้งนั้นแหละครับ จะอยู่มั่งไม่อยู่มั่ง ตายมั่งไม่ตายมั่งก็นัดเดียวนี่แหละ แต่เป็ดนักล่า ทำให้มัน เคลียร์หรือว่าเกิดความมั่นใจปล่อยไปเม็ดที่2หรือที่3จังหวะที่ปลาไม่ตายเนี่ยเรามีโอกาสซ้ำได้เร็ว ถือว่ามีความได้เปรียบ อย่างจังหวะเนี้ย พอปลาสะบัดแล้วก็ปักลงไปที่พื้นเนี่ย เพื่อให้เกิดความมั่นใจ เป็ดนักล่าซ้อนไปเม็ดที่2ด้วยการยิงซ้ำได้รวดเร็วของ ลูเกอร์ 10/22 โดนไม่โดนค่อยว่ากัน แต่เม็ดที่2ดูเหมือนจะไม่โดน แล้วก็มีฟองอากาศขึ้น จนเนี่ย หญ้าใต้น้ำถอนมาเป็นกอเลย ปลาปักอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ฟองอากาศขึ้นหลายจุดเลย ดูว่า อาจจะต้องมีซ้ำไหม เป็ดนักล่าจะนั่งสังเกตอยู่ตรงนี้สัก15 นาที เนี่ยเห็นไหม เศษกอหญ้า ปลิวขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยสะบัดจังแรง โดนตรงไหน อยู่ไหม หรือต้องมีซ้ำ ลุ้นระทึกมาก เป็ดนักล่ามาคนเดียวครับ พักหลังๆเนี่ยมาคนเดียว เพราะว่า จังหวะหรือว่าโอกาสที่จะ ชวนทีมงานชวนพรรคพวก ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยว่างกัน เป็ดนักล่าสะดวกวันไหนเป็ดนักล่าก็ ลงมานั่งอย่างคลิปเนี้ย อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆที่ไม่ได้ ขึ้นมาห้างเลย มาก็ ปีนบันไดเจอปลาชะโดขึ้นจิบ2ตัว จัดไปทั้ง2ตัวแต่ว่า ยังไม่ 100% ปลามีสะบัดอย่างแรง ไม่ถือว่า 100% เนี่ย ตรงนี้มีฟองอากาศ นะเห็นไหม เม็ดโอ้นี่เม็ดใหญ่ก็มี เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ น่าสนน่าสน โอ้ลุ้นระทึกมาก เป็ดนักล่าจะเปิดยาวๆหน่อยนะครับคลิปนี้ ลุ้นไปด้วยกัน ดูกันยาวๆดูซิว่า ต้องมีซ้ำไหมหรือว่านิ่งอยู่ตรงนั้นเลย แต่เห็นแล้วว่าปลาสะบัดแรงมาก ปกติถ้ายิงต้นคอเนี่ยปลาน่าจะน็อกไปเลย และที่สำคัญ เม็ดที่2ไม่น่าจะโดน คนละตัวครับ ไซส์ประมาณ2โล ระหว่างที่เป็ดนักล่านั่งรอ สังเกตดูว่าปลาชะโดที่ยิงไปนัดที่2จะขยับหรือว่าสะบัดหรือว่าขึ้น มาให้ซ้ำอีกหรือเปล่า มีปลาชะโดไซส์เล็กมาอีกตัวหนึ่ง นี่ ฟองอากาศขึ้นตรงนี้ น่าจะมีจมอยู่ตรงนี้2ตัว เป็นชะโดตัวแรก กับชะโด ตัวที่3หันหน้า น่าจะยิงแบบ ฝังเข้าไปเลยนะ โอ้โห เป็นปลาตองแล้ววันเนี้ย โดโดโด เจอปลาสามแล้วไม่ใช่ปลาทูแล้วครับ โดโดโด เป็นปลาตอง <laughs> โอ้โห เจอปลาชะโด3ตัว ขึ้นจิบ เวิ้งเดียวกันเนี่ยแดดมา ปลาตะเพียนหางแดงปลากระแห สนุกสนานกันเลย ระยะยิงก็ประมาณ25เมตร ประมาณนี้27เมตรประมาณเนี้ย เม็ดที่2ปลายังว่อนอยู่เป็ดนักล่าก็ ย้ำลงไปอีก เพราะว่าเป็นปลาจังหวะปลาหันหน้าไม่ค่อยมั่นใจ โดนไม่โดนว่ากัน ให้ได้ซ้ำไว้ก่อน กระสุนเยอะ <laughs> โอเค ปัจจุบันนี้ก็ยังแพงเลยกระสุนลูกกรด ตกนัดหนึ่งเกือบจะ10 บาทแล้วครับ หลังจากที่ เป็ดนักล่า นั่งสังเกตการ อยู่บนห้าง ในจังหวะที่การยิงปลาชะโด ทั้ง3ตัว ผ่านไปได้ประมาณ15 นาที ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับไม่มีการเคลื่อนไหว ของปลาชะโดที่ยิงแล้วก็สะบัดอย่างแรง อยู่ตรงนี้น่าจะ2ตัว แล้วก็ ปลาย กอบัวเนี่ย1ตัว เดาว่าน่าจะมีชะโดจมอยู่ใต้น้ำตอนนี้3ตัวนะครับ ยังไม่ถือว่าเป็นการ ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าที่เป็นโจทย์ยากอีกประเด็นหนึ่งก็คือการงมปลาให้เจอ เพราะว่า แต่ละตัว ที่เป็ดนักล่ายิงลงไป ใช้กระสุน เม็ดเดียว เม็ดที่2ถึงจะซ้ำลงไปแต่ก็เหมือนจะ แค่ฉิดเฉียดถากๆไม่โดนจังๆประมาณนี้ ไม่รู้ว่า ปลายังจะอยู่ที่เดิมไหมนะครับโดยเฉพาะ ตัวที่สอง ตัวใหญ่ที่ยิงอยู่ตรงเนี้ย ดูแล้ว ไม่ค่อยจะน่าไว้ใจเท่าไหร่ เป็นบรรยากาศที่มีเมฆเยอะครับวันนี้ท้องฟ้า สลัว ฝนเพิ่งจะผ่านไปครับแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะมีฝนตกลงมาอีกหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่อากาศแจ่มใสที่สุดในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อวานก็มีฝนตกหนักเมื่อคืนก็ยังตกลงมาอยู่ นะ แต่วันนี้ เริ่มมีแสงแดด เอาผ้ามาซักแล้วครับวันนี้ ซักผ้าเอง <laughs> เอาผ้ามาซักแล้ว วันนี้ก็ลงมายิงปลาชะโดให้สมาชิกนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน ยิงไปตั้ง3แต้ม ไม่รู้จะงมเจอกี่ตัวเนาะไป เป็นนักล่าพาไปงมชะโดกันครับโอเคลมแรงแล้วโอเคครับ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพปลาชะโด แผงมาใช้ เป็นชะโดไซส์ประมาณ2โล บวกกับชะโด ไซส์3โล เป๊ะๆอะไรประมาณนี้2ตัว ตัวนี้ที่ยิงตัวแรกยิงไปนัดเดียว ตัวนี้ ยิงตัวที่2อ๋อไม่ใช่ยิงตัวที่3แต่ปลาชะโดตัวที่2ผักอีรวย พืชใต้น้ำ ที่เป็ดนักล่าหรือจนกระจุยกระจาย ทั่วพื้นที่ ยาวไปถึงโน่น ด้วยความหวังว่า ปลาน่าจะไปหยุด แล้วก็ตายอยู่ที่ใดที่หนึ่ง หมด อากาศสำรอง ในถัง ดำน้ำเนี่ย ใช้เวลาอยู่ประมาณ20นาที กั้นหายใจยาวๆแล้วก็สูดอากาศเข้าไปแต่ละที ทั้งเหนื่อย แล้วก็ทั้งมืดข้างล่างวันนี้น้ำค่อนข้างขุ่น หาชะโดตัวที่ยิงแต้มที่2ไม่เจอ แล้วในความ ที่เกิดจากการสมมติฐาน ปลาชะโดตัวที่หาไม่เจอคาดว่าน่าจะตัวใหญ่ที่สุด นะ โผล่ขึ้นมา เดาว่าน่าจะ3บวกบวก ร่วม4หาไม่เจอ ใช้วิธีปักเสาไม้ แล้วก็ดำลงไปตรงๆ แต่ด้วยความที่ว่าตอนที่ปลาจมลงไป สะบัดอย่างแรงไม่ได้จมลงไปตรงๆหรือว่าไม่ได้นิ่งสนิทลงไป ปลาสะบัดแล้วก็มีการเคลื่อนที่โดยเฉพาะ ฟองอากาศเคลื่อนที่เข้าไปในซุ้มกอหญ้าลึกๆแน่นอนว่าไม่มีช่องให้เกิด รูอากาศ เวลาปลาจะขึ้นหายใจไม่มีช่อง เป็นเรื่องที่ไม่เสี่ยง นะครับไม่คุ้มที่จะเสี่ยง ในการที่จะดำตามหาปลาชะโดเข้าไปข้างในใต้ซุ้มกอหญ้า ทิศทางของฟองอากาศย้อนเข้าไปในซุ้มกอหญ้า หาไม่เจอ โอ้ แย่จัง ระยะยิงแค่ น่าจะ25 เมตร โอเค ก็ เป็น2แต้มนะครับไม่ใช่ปลาตองแล้วเป็นปลาทูแล้ว ถือว่า ไม่ประสบผลสำเร็จ 100% นะครับ ได้ปลาชะโดแค่2ตัวจากที่ยิงไป3ตัว ซ้ำไม่ทันเพราะว่าปลาสะบัดเร็วมากหนึ่งดูภาพช้าเนาะ ปลาหันข้าง ประมาณเนี้ย โอเคปะเดี๋ยวไป ดูรอยกระสุนกันชัดๆแล้วก็ขึ้นชั่งน้ำหนักดู เสียงอ่อยๆแล้วเหนื่อย <laughs> โอเคครับไป มาดูปลาชะโด2ตัวกันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้แน่นอนว่าเป็นชะโดตัวแรก กระสุนเข้าที่ ต้นคอนะครับทะลุมาใต้คีบอีกฝั่งนึง โอเค ว่าจะซ้ำ แต่ก็พอดีจังหวะ ปืนติดขัดนิดหน่อย มาดูตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ย พยายามหารูกระสุนอยู่แต่ก็ หาไม่เจอนะครับสุดท้ายแล้ว เปิดปากนะครับ นี่เลย รูกระสุนนี่ครับ เป็นปลาหันหน้า ลอยเข้าแล้วก็มีเกล็ดถลอกอยู่ตรงนี้ กระสุนมาตุงอยู่ตรงนี้ไม่ทะลุนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนัดที่สอง ก็คือ นี่รูขาเข้าอันนี้รูขาออกนะครับ ตัวแรกเดาว่า3กิโล โอ้ย แทนทะเลอ๋อ2 กิโล 4 ขีด โอ้ตัวเล็ก ตัวที่สอง น่าจะเท่าๆกัน 2 กิโล 3 ขีด โอ้ <laughs> ลูกชะโดทั้งนั้นเลย 2 ตัวรวมกัน 4 กิโล 7 ขีด เป๊ะๆโอเค 2 ตัวรวมกัน 4 กิโล 7 ขีด ไม่ขาดไม่เกิน แต่เข้าใจว่าชะโดตัวเดียวที่เป็ดนักล่างมหาไม่เจอนะตัวนั้นใหญ่สุด ตัวนั้นตัวเดียวน่าจะมี 4 กิโลครับ เนาะ ประสบผลสำเร็จแค่ 70% 65% โอเค คลิปนี้จบที่ ปลาทู 4 กิโล 7 ขีด โอเคครับ ใครชอบก็กดไลค์ อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ เดี๋ยวไปยิงชะโดมาให้ดูกันเยอะๆ คลิปนี้จบเท่านี้ขอบคุณครับ